สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวง พระแม่กาลี กำลังอวยพร อะไรให้กับคุณมาดูกันสีสาวกพระแม่กาลีนะจ๊ะพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณ นะคะขอบุญขอบารมีพระแม่เจ้าพระแม่กาลีด้วยนะคะ อ่ะเป็น Random นะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงก็ได้นะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะใครถูกใจกด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันด้วยก็ได้นะคะ อาทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิพยายามนึกถึงพระแม่กาลีนะที่คุณเคารพศรัทธาในองค์ท่านอยู่นะคะ อาขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนขอพลังบุญพลังบารมีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้แผ่เมตตาแผ่บุญแผ่บารมีมา ขอดูหน่อยว่าคนที่พบคลิปเนี้ยพระแม่กาลีกำลังจะอวยพร อะไรให้กับพวกเขาบ้างนะคะ อ่าทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินึกถึงแรงพลังบุญบารมีของพระแม่เจ้ามหากาลีนะว่าพระแม่กาลีเนี่ยกำลังจะอวยพรอะไรให้กับพวกคุณกันบ้างขอก่อนสิบใบแรกนะแม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะมาดูกันซิว่าพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณ นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะขอพลังงานใบแรกขอพลังงานตัวตนของคนที่พบคลิปนี้หน่อยเดท เดทมาใบแรกเลย นะมองเห็นพลังงาน ของใครหลายคน บางคน คือมันจบ นะบางคนก็จบจากจบกับจบกับเรื่องที่มันไม่ดีจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี นะบางคนก็สูญเสียอะไรไปก่อนหน้านี้นะคะไพ่เดท การสิ้นสุด เพื่อได้เริ่มต้นใหม่ การสิ้นสุด สิ่งที่ไม่ดีสิ้นสุดวิบากกรรมสิ้นสุดเคราะห์ร้ายสิ้นสุดปัญหาสิ้นสุด ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือเรื่องอะไรก็ช่างที่มันไม่ดีมันมองเห็นพลังงานของการเปลี่ยนโอนการเปลี่ยนถ่ายมองเห็นพลังงานของตัวตนของคนที่ เหมือนเหมือนคนที่ได้ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะเออนะเหมือนคนที่เขาต้องผ่านเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเออพอสมควรนะแล้วมันเหมือนว่าวันนี้คุณกลับมา ฟื้นคืนชีพคุณกลับมา เขาเรียกว่าเกิดใหม่กำเนิดใหม่เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเนี้ยนะเป็นการ transform อ่าพลังงานใหม่ๆขึ้นมานะ Death นะ อืม พลังงาน Death ขึ้นมาใบแรกดีนะเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะ โอ้พระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณชัยชนะ ความสำเร็จ นะ คุณได้ผ่านมรสุมชีวิตแล้วคุณได้ผ่านบททดสอบแล้วคุณได้ผ่านวิบากกรรมแล้วคุณได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้ว นะคุณได้ผ่านอะไรที่มันเป็นแบบบทเรียนชีวิตก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันแบบ โอ้ค่อนข้างที่จะอ๋อหนักพอสมควรคือคุณได้ผ่านมันมาแล้วนะแล้วไพ่หนึ่งดาบวันนี้พระแม่กาลีออกมาบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ย ได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จมีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะเห็นไหม ดาบที่สวมมงกุฎแล้วคือดาบที่ไม่ต้องสู้รบแล้วคือดาบที่กำแบบประสบความสำเร็จแล้วคือดาบที่มันแบบถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆกับพลังงานของคนที่พบคลิปเนี้ยเออนะไม่ว่าคุณจะไปเจอปัญหาเจอเรื่องอะไรมาเจออะไรหนักๆมาเจอเหตุการณ์อะไรมานะทุกเรื่องเลยนะพระแม่กาลีเนี่ยอวยพรว่าเนี่ยคุณน่ะข้ามผ่านกับปัญหานั้นแล้วนะข้ามผ่านกับอุปสรรคนั้นแล้วนะเออนะฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยคือแบบเหมือนกับว่าคุณเก่งมากเลยเออนะพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรกับคุณอีกเนี่ยเห็นไหมคืออะไรที่คุณเนี่ยได้ติดอยู่ นะนะบางคนเนี่ยมีปัญหาที่ติดอยู่ติดขัดอยู่อาจจะติดกรรมติดปัญหาหรือว่าชีวิตมันรู้สึกว่ามันดาวมันดิ่งมันติดมันขัดมันมืดแปดด้านมันไม่มีทางออกไม่มีทางแก้โอ้มันมีแต่ปัญหามาลุมล้อมมันมีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาโอ้นะไปเจออะไรก็เจอแบบเจอแต่มรสุมเจอแต่ปัญหาอึดอัดกลัวกังวลไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะโอ้นะพระแม่กาลีบอกว่าเนี่ย คุณเจอทางออกแล้วคุณมีทางแก้แล้วนะคุณจะได้ออกจากปัญหานั้นแล้วคุณจะฝ่าฟันมันไปได้แล้วคุณจะหลุดพ้นจากกรรมและคุณเออบางคนอาจจะติดกรรมติดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะหลุดพ้นจากกรรมตรงนั้นแล้วที่มันเป็นมรสุมชีวิตของคุณนะไพ่ Devil ไพ่ Devil มันเป็นพลังงานของ อ่าสิ่งที่คุณอาจจะเคยผิดพลาดไป นะหรือบางคนนะบางคนต้องบอกเลยบางคนเนี่ยอืมคุณเคยสงสัยตัวเองไหมว่าเหมือนคุณโดนของไม่ดีของต่ำของดำคุณไสยสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าศัตรูที่คิดร้าย หรือว่าทำของไม่ดีมาใส่คุณ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะ บางคนแบบเหมือนมันติดอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วแบบมันไม่ไปได้สักที มันไม่แบบมันไม่ก้าวหน้าสักที มันไม่ออกไปจากจุดตรงนั้นสักที มันไม่สามารถจะแบบรุ่งเรืองได้เต็มที่เต็มร้อยสักทีอะนะ คุณติดอะไรอยู่อาจจะติดกรรม นะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาราวีคุณตั้งแต่อดีตชาติ หรือปัจจุบันชาติก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะโดนแบบ เจ้ากรรมเล่นงาน หรือคุณไสยมนต์ดำ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะ หรืออาจจะเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะ คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเนี้ยนะ นะ หรือบางคนคุณอาจจะติดกรรมที่คุณเคยทำมา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก็ช่างที่มันเป็นการกระทำที่แบบเป็นกรรมอะนะ คือหลายๆคนน่ะ โอ้นะ คืออาจจะแบบต้องมีอยู่แล้วแหละเรื่องกรรมมันเนาะ แต่คือมากน้อยหนักเบา จำได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองนะ เออ บางคนติดตรงนี้มา อ่า พระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณ เห็นไหม ท่านเนี่ยช่วยคุณต่อสู้อยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณมาตลอดนะ แล้วตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่สู้ สู้มาตลอดนะ สู้มาตลอด เป็นคนอดทนมาตลอด เป็นคนเพียรพยายามมาตลอดอะนะ แต่มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเรียกยังไงอะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เออนะ มันเหมือนติดติดขัดขัด มันเหมือนแบบไม่โล่งไม่โปร่งอะ ใช่ไหม คุณเคยเป็นแบบนั้นไหมนะ คุณเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นไหม คุณเคยเจออะไรแบบนี้ไหม นั่นแหละ ก็คือการติดกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะแบบ คุณอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะ บางคนอาจจะรู้อาจจะจำได้ว่าเออฉันเคยแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ บางคนกรรมมาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นะ บางคนกรรมมาในรูปแบบของเนี่ยการติดขัดปัญหาเรื่องราวอะไรต่างๆ หรือว่า เอ่อ สุขภาพก็ได้นะ เออ แล้วพระแม่กาลีเนี่ยท่านกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณล่ะนะ ท่านกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณล่ะ บุญกุศลเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้นะ พระแม่บอกเลยว่าบุญกุศลคุณงามความดีเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ไพ่หกเหรียญขึ้นมา หกเหรียญคืออะไรอ่ะ ถ้าใครที่ดูบ่อยๆจะรู้เลย หกเหรียญคือ เอ่อ บุญกุศล การอโหสิกรรม การให้อภัย การบริจาค การช่วยเหลือ ความมีเมตตา เห็นไหม คือบุญกุศลเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ นี่คือคำแนะนำจากพระแม่นะ ว่างๆ ถ้ารู้สึกว่าชีวิตมันติดมันขัดชีวิตมันไม่ราบรื่น ชีวิตมันเหมือนมีอะไรมา มาเหนี่ยวมาลังมาทักมาท้วงเอาไว้เนี่ยนะ ลองไปทำบุญ นะ ลองไปทำบุญนะ คือ คือบางคนเนี่ย ไปแก้กรรมเนี่ยการแก้กรรมเนี่ยในที่นี้เนี่ยถ้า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 ตามความรู้สึกของตัวเองนะคือการทำบุญทำบุญทำทาน นะหรือคุณทำความดีหรือการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยก็คือการสร้างกุศลและกรรมดีอ่ะคือนั่นแหละคือบุญคือกุศลที่แบบ มันเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยหนึ่งเลยสะเดาะเคราะห์เราได้สองช่วยแบบแก้เคล็ดหรือว่าเสริมดวงเสริมบารมีให้เราได้นะ เออนะไพ่หกเหรียญ แล้วพระแม่เนี่ยท่านโปรดคุณท่านช่วยคุณนะท่านช่วยคุณนะท่านอาจจะช่วยคุณในรูปแบบของท่านมาช่วยโดยตรงหรืออาจจะส่งส่งส่งมาในรูปแบบของคนที่มา support คุณมาช่วยเหลือคุณอะไรอย่างเนี้ยนะเออนะพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรคุณเนี่ยท่านอวยพรเรื่องเงินให้กับคุณแล้วหนึ่งนะใครติดเรื่องการเงินใครติดปัญหาการเงินใครมีปัญหาการเงินท่านอวยพรเรื่องการเงินให้คุณแล้วนั้นหนึ่งอ่ะพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณอีก Justice Justice แน่นอนคุณทำบาปไม่ขึ้น สัจจะ วาจาคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน คำร้องขอ หุยเนี่ยเนี่ย มีความรู้สึกนะอันนี้มีความรู้สึกส่วนตัวนะสำหรับคนที่พบคลิปเนี้ย คือสัจจะวาจาสัญญาสาบานอธิษฐานแล้วก็ให้คำสัญญาให้คำสัจจะ อะไรกับพระแม่ไว้เออคุณสัญญาอะไรกับพระแม่ไว้คุณอธิษฐานอะไรคุณให้สัจจะให้สัญญาอะไรกับพระแม่ไว้ Justice คุณทำบาปไม่ขึ้นนะคุณทำบาปไม่ขึ้นคุณจะต้องอยู่เคียงคู่เคียงอ่าเคียงคู่กับเขาเรียกว่าอยู่เคียงคู่กับความถูกต้องซื่อสัตย์ชัดเจนยุติธรรมเสมอภาค เห็นไหมไพ่ Justice คือความยุติธรรมความถูกต้อง นะ ความซื่อสัตย์ความชัดเจนเห็นไหมคุณทำบาปไม่ขึ้นคุณทำเวรไม่ขึ้นคุณทำกรรมไม่ขึ้นเออคุณมือไม่ขึ้นเรื่องบาปเวรกรรมหรอกเชื่อได้นะวันหนึ่งวันใดถ้าคุณไปทำผิดศีลผิดธรรมหรือผิดทำบาปทำกรรมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่ามันไม่ค่อยดีเออมันจะรู้สึกว่าซวยทันทีอะไรประมาณเนี้ยนะแม่ท่านบอกมา Justice คุณกำลังจะรับความยุติธรรม คุณกำลังจะรับความช่วยเหลือคุณกำลังจะรับความชัดเจนคุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดี นะ อ่ามาแล้วนะไพ่ Justice มาอุ๊ยวันนี้แบบ เนี่ยพระแม่กาลีอยากจะอวยพรอะไรกับคนที่พบคลิปนี้อีกคะเห็นไหม ปัญหาอุปสรรคความเหนื่อยล้าความเหนื่อยยาก วิบากกรรมที่ติดขัด โอ้สิ่งที่คุณต้องสู้ต้องทำมาตลอด สิ่งที่คุณต้องเผชิญมาตลอด เห็นไหมคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากกรรมนั้นจากสิ่งนั้นนะ พระแม่กาลีกำลังจะอวยพร ให้คุณได้โชคลาภเงินทอง การเงินที่ดีขึ้นตามลำดับ เออนะ ไม่ใช่ว่าประทานให้ก้อนใหญ่ก้อนโต ไม่ใช่ว่าประทานให้แบบ คือให้ตามตามแบบตามกรรมอะตามบุญตามกรรมของคุณที่ท่านจะช่วยได้จะให้ได้นะคะ เออนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะ เป็นสัญญาณที่ดีนะ ที่ท่านสื่อมาที่ท่านไกลมานะ เนี่ย ท่านเห็นนะว่าคุณเหนื่อย ท่านเห็นว่าคุณสู้มาตลอด ท่านเห็นว่าคุณมีอุปสรรค มีปัญหามาตลอดนะ โอ้นะพระแม่กาลี แล้วท่านเห็นด้วยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะทำความดีและคุณทำบาปไม่ขึ้นจริง ๆ นะ คุณทำบาปไม่ขึ้นจริง ๆ นะ บางครั้งเนี่ยคุณไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันยุ่งยากสถานการณ์ที่มันวุ่นวาย ไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ไปตกอยู่ในกลุ่มคนที่มันแบบ toxic หรือว่าไปตกอยู่ในกลุ่มงานที่ มันโดนผู้คนกลั่นแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะ มันก็เลยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา อันนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องไปอะไรให้ถือว่าคุณน่ะ ได้ชดใช้กรรมให้กับพวกเขาไป เออนะ เออนะ แล้วเขาก็สร้างกรรมใหม่ให้กับตัวเขาขึ้นมาเอง เท่านั้นแหละนะ ในเมื่อคุณหลุดพ้นจากสิ่งตรงนี้แล้วนะ โอ้พระแม่กาลีเนี่ย ท่านอยากจะอวยพรอะไร ท่านกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณอยู่อีกในช่วงนี้นะ Temperance การเปลี่ยนแปลง นะ กรวดน้ำ นะทำบุญกรวดน้ำอธิษฐานจิตจะกรวดน้ำจริง ๆ กรวดเขาเรียกว่ากรวดเปียกกับกรวดแห้งนะคุณจะกรวดเปียกกรวดน้ำจริง ๆ ก็ได้ หรือกรวดน้ำแบบแห้งก็ได้ การแผ่เมตตาการกรวดน้ำ การอโหสิกรรมนะถ้าคุณทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คือคือพระแม่กาลีท่านบอกว่า ดวงคุณจะเปลี่ยนแล้วนะ ต่อจากนี้คุณจะได้หลุดพ้นจากไอ้ปัญหาพวกนี้และไอ้เรื่องราวพวกนี้และนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเออนะไหนแบบ คือคือ ไพ่ Temperance ตรงเนี้ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์กางปีกออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่า มันจะมีความ สมดุลในชีวิตเกิดขึ้น มันจะมีความราบรื่นในชีวิตเกิดขึ้น เออนะ ชีวิตมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้น เออนะ ประมาณนี้ อ่ะพระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรกับคุณอีกนะ The High Priestess โอ้โห ของสูง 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 เอ่อโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่นับถือพระแม่กาลีหรือที่บ้านคุณมีพระแม่กาลีหรือว่าที่ตัวคุณติดพระแม่กาลีเอาไว้หรือว่าคุณนับถือศรัทธาในองค์พระแม่กาลี คุณมีสองขั้ว นะรู้ตัวไว้เลยคุณมีสองขั้วคุณมีสองอารมณ์ มีทั้งอารมณ์ดำอารมณ์ขาวถ้าโกรธและโกรธแรงโกรธร้ายอืมมีสองบุคลิกถ้าดีแล้วดีใจหายเลยโอ้ประมาณนี้นะแล้วมันช่วงนี้เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายพลังงานในตัวคุณด้วยนะบอกเลยเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายพลังงานในตัวคุณด้วยแล้วช่วงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันผ่านช่วงจังหวะอารมณ์นั้นไปได้ปุ๊บเนี่ยเออคือหนึ่งเลยต่อไปเนี่ยคุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ที่มันเป็นสองสองบุคลิกได้หรืออารมณ์ที่มันแบบแปรปรวนได้ง่ายขึ้นมันสะสมมันจะปรับปรับ energy ในในตัวของคุณน่ะรู้สึกว่าตรงนี้ด้วยมันเป็นการ transformer มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะเออคือไพ่เดทขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีมันมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายในของคุณด้วยอืมนะถ้าใครที่ ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องนี้หรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องนี้โดยตรงแล้วอะคือคุณจะเข้าใจเลยว่า เนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงานในตัวของคุณน่ะเออ นะ ในตัวเรามีพลังงานนะมันเป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานแล้ว วันหนึ่งคุณจะสามารถควบคุมพลังงานในตัวของคุณได้ควบคุม energy ในตัวของคุณได้นะหรือแม้กระทั่งจักระ หรือแม้กระทั่งเซนส์ เซนส์เซนส์รางสังหรณ์ เออสัมผัสที่หกอะไรอย่างเนี้ยคุณจะสามารถแบบควบคุมมันได้โอนนะมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนโอนเปลี่ยนถ่ายพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วเป็นบางคนด้วยที่พบคลิปเนี้ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายนะถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันหงุดหงิดง่ายบางทีก็หงุดหงิดบางทีก็อารมณ์ดีบางทีก็อะไรเงี้ยเหมือนสองเหมือนคนสองบุคลิกเหมือนคนสองขั้ว มีทั้งบวกและลบอยู่ในขั้วเดียวเอ้ยอยู่ในคนเดียวกันอย่างเงี้ยนะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกเช่นนั้นเนี่ยคือมันเปลี่ยนถ่ายแล้วคุณ คือคือมันเป็นพลังงานภายในไงมันเป็นการเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในแล้วมันกำลังจะปรับสมดุลให้กับพลังงานภายในของตัวคุณเออนะมีความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นเออนะจึงจึงแบบพูดออกมานะ และอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณต่อจากนี้มันจะ เขาเรียกว่าชัดเจนสดชื่นสดใสไม่ขมุกขมัวไม่เหมือนมีม่านหมอกม่านอะไรมาบังตาอีกแล้วอะเออนะเออนะมันจะมันจะโล่งโปร่งขึ้นนะแล้วพระแม่กาลีเนี่ยกำลังอวยพรอะไรกับคุณอีกนะ โอ้สิบเหรียญ มั่งคั่งร่ำรวยการเงินที่ดีจากเงินเนี่ยเงินน่ะค่อยๆได้แบบเติบโตขึ้นได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้น แล้วมีความชัดเจนขึ้นโอ้บางคนมีพระแม่กาลีอยู่ที่บ้านใช่ไหมใช่ไหม เออถ้าใช่ตอบใช่นะบางคนบอกมีแม่อยู่ที่บ้านบางคนเนี่ยเอ่อแขวนห้อยคอไว้บางคนก็ติดกระเป๋าบางคนก็ตั้งเป็น wallpaper เออที่โทรศัพท์อะไรประมาณนี้บางคนก็นับถือเคยไปกราบไหว้พระแม่มาที่เทวาลัยเห็นไหม เนี่ยคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินคุณจะมีความมั่งคั่งมั่นคงทางด้านการเงินคุณจะได้รับความโชคดีไพ่สิบเหรียญคือไพ่เศรษฐีไพ่ความมั่งคั่งไพ่การเงินที่มากมายก่ายกอง สมบัติเออสมบัติพัสถานมรดก มรดก พระแม่กาลีกำลังอวยพรอะไรให้กับคุณอีกในตอนนี้ในช่วงนี้โอ้โห กัลยาณมิตรที่ดีคู่ที่ดีเพื่อนที่ดี คู่ค้าคู่หุ้นส่วน partner หุ้นส่วนที่ดีคนที่ดี สองถ้วย เรื่องราวดีๆข่าวดีอืม นะเห็นไหม เห็นไหมถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอความรักที่ไม่ดีคู่ที่ไม่ดีเนี่ยท่านปัดออกเลยนะเนี่ย Devil มาเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอตรงนั้นนะท่านปัดออกเลยนะไปเจอความรักที่มันไม่ดีไปเจอปีศาจไปเจอซาตานไปเจออะไรที่มันแบบทำให้คุณมีปัญหาทำให้คุณมีแต่ มีแต่ดวงซวยดวงตกอ่ะเนี่ยท่านปัดออกให้คุณแล้วนะแล้วเนี่ยต่ออย่างเนี้ยมันจะมีสิ่งดีขึ้นมานะถ้าใครบอกว่าหนูไม่ไม่ขอมีความไม่ขอมีคู่แล้วแม่คุณก็จะเจอคนที่เป็นแบบ ที่เป็นกัลยาณมิตรอะที่เข้ามาในรูปแบบคนอะแต่ดีเออดี คนที่ไม่ดีก็จะออกไปอะไรอย่างเงี้ยท่านจะปัดออกให้แล้วจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาคู่ที่ดีคนที่ดีเพื่อนที่ดีหุ้นส่วนที่ดี partner ที่ดีคู่ค้าที่ดีอืมเข้ามา สองถ้วยเห็นไหมการเงิน ครอบครัว อุ้ยดีมากเลยอะอาใบสุดท้าย อุ้ยสิบเหรียญขึ้นมาสิบถ้วยโอ้โห สี่ สี่ถ้วยเนี่ยคือตัวคุณตอนเนี้ย คุณคิดว่ามันไม่ได้ ใช่ไหมตัวคุณตอนเนี้ยคุณคิดว่ามันไม่เป็นจริงคุณคิดว่ามันไม่ได้คุณคิดว่ามันไม่มีจริงแล้วคุณแบบ อ่อนใจแล้วอะเออไม่อยากคิดแล้วอะไม่อยากหวังไม่อยากรอไม่อยากคาดหวังแล้วอะใช่ไหมเบื่อเซ็งแล้วอะตอนเนี้ยใช่ไหมสี่ถ้วยเห็นไหมมานั่งเนี่ยมานั่งตรงเนี้ยอือหือ นี่ คุณอย่า อย่าปรามาสดวงชะตาตัวเอง อย่าปรามาสโชคชะตา นะ จะว่าไปนะ ดวงคนเนี่ยถ้าถ้ามันพลิกอะพลิกดีก็ได้พลิกร้ายก็ได้โอ้ถ้าพลิกดีคือดีเลยพลิกร้ายก็ร้ายเลยคุณคุณเคยเจอไหมล่ะนะถ้าพลิกดีในพุ่งกระฉูดเลยนะโอ้อยู่ดีมันแบบทำอะไรก็ฟูทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ปังทำอะไรก็มีชื่อเสียงทำอะไรก็อะไรอย่างเงี้ยถ้าดวงมันตกถ้าดวงมันไม่ดีหรือมันติดขัดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันพลิกตกปุ๊บมันก็ตกจริงๆนะเดี๋ยวเรื่องนู้นเดี๋ยวเหตุการณ์นี้เดี๋ยวนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บอกเลยสำหรับคนที่พบคลิปเนี่ย นะ หลายๆคนน่ะศรัทธานับถือองค์พระแม่กาลี คุณได้นะคุณได้นะ ทำเล่นไปทำเล่นไปคุณได้นะคุณอย่าปรามาสดวงคุณอย่าปรามาสโชคชะตาคุณอย่าปรามาสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณอย่าทำเป็นเล่นนะ สิ่งดีมันกำลังจะเกิดนะสิบถ้วยสองถ้วยสิบเหรียญถ้าคุณเจอคู่นะ ฉันจะบอกเลยคู่คุณคนนี้จะเป็นคนที่นำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวย ทำให้คุณมีความสุขหรือถ้าคุณไม่ได้เจอคู่คุณอาจจะเจอคนคนหนึ่งอ่ะทายเลยคุณจะเจอคนคนหนึ่งไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะอาจจะมาในรูปแบบของแฟนหรือมารูปแบบของเพื่อนมาในรูปแบบของคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจหรือมาในรูปแบบของคน support หรืออะไรก็ช่างที่เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถนำคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งไปสู่ความสุขอันสุดยอดที่คุณไม่เคยแบบ ไม่เคยมีไม่เคยได้ไม่เคยเป็นไม่เคยถึงจุดนี้มาก่อนนะนะวันหนึ่งคุณจะเจอแบบนั้นคุณจะเจอแบบนั้นนะสำหรับคนที่โอ้บอกเลยลูกรักพระแม่เลยเออนะลูกรักพระแม่กาลีเลยแล้วพระแม่กาลีเนี่ยกำลังอวยพรสิ่งนี้ให้กับคุณนะคุณอย่าทำเป็นเล่นนะสิ่งดีกำลังจะเกิดนะรักษาความดีเอาไว้นะบอกเลย รักษาความดีและความถูกต้องความเที่ยงตรงยุติธรรมไว้นะสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนพระแม่กาลีอวยพรให้คุณแน่นอนอ่ะนี่คือสิ่งนี้ที่พระแม่กาลีกำลังอวยพรให้กับคุณนะคะโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะเทพพรหมครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระแม่กาลี จงอวยพรสิ่งดีให้กับคนที่ นับถือและศรัทธาในองค์พระแม่กาลีด้วยนะคะโชคดีค่ะสวัสดีจ้า